ท็อปวันหยุดยาวเนี้ยเรากลับไปเยี่ยมแม่นิวที่ต่างจังหวัดไหม
ดีเลยท็อปก็ยังไม่เคยเจอแม่นิวเหมือนกัน
แม่คิดฮอดเด้ไม่ได้เจอตั้งโดน
แม่สวัสดีครับ
เอ้าสิมาคือบ่บอกแม่
ก็อยากมาเซอร์ไพรส์แม่เนาะอันนี้ท็อปนะแม่แฟนหนู
ผู้ดีสมกับเป็นคนกรุงเทพเนาะพากันกินข้าวมาและไปลูก เอานี่ตำบักหุ่งแม่หาก็กินอิ่มว่าหัน
ป้าคือเป็นตาแซ่บแท้
นิวไม่มีอย่างอื่นกินเหรอเขาไม่กินปลาร้าแล้วอีกอย่างบ้านเธอเอาของเหลือมาให้กินแบบนี้เหรอ เฮ้ย เหนื่อยร้อนก็ร้อนไม่เห็นเหมือนอยู่กรุงเทพเลย
นิวนิวนิวมาเบิงเป็นหยังท็อปจังมานอนเวียนอยู่จั่งซั่น
อยู่กรุงเทพก็เป็นจังซี่ละแม่
เป็นลูกเขยมาหานอนเว้นจังซี่บ่ได้นะท็อปลูกเดี๋ยวนี้ตื่นไปหาเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้นะ
โอ้เหนื่อย ร้อนเว้ย
เฮ็ดซำนี้ก็เมื่อยบ่เฮ็ดแล้วหมองนี้แล้วไปหาตัดต้นไม้ให้แม่เด้อ
ฮะ
ตัดต้นไม้เราไปหาเสียหญ้ามันเด้อ
ฮะ
เสียหญ้ามันแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
ฮ่า
ท็อปท็อปท็อปสิไปไสนั่นกลับมาเฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้ท็อป
ท็อปท็อปตัวเองจะไปไหนท็อปท็อปเธอเป็นอะไร
ฮะ แม่เธอจู้จี้จุกจิกเกินไปอยู่ไม่ได้แล้วนี่ขนาดแค่มาเที่ยวแล้วเนี่ยถ้ามาอยู่ด้วยจะขนาดไหนเราจะกลับกรุงเทพแล้วเธอจะอยู่ก็อยู่ไปเลย
ท็อปท็อปแม่หนูกลับกรุงเทพก่อนเด้อแม่เดี๋ยวมื้อหน้าหนูมาเยี่ยมใหม่เด้อท็อป พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออ ยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนี่บอกแล้วแค่นี้ก็ยังมาสายไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้ วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิฉันรอนานละอ่ะถือ ปะไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ย ผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้พี่มิทีนน่ะเดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
เร็ว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋าเมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
เร็วเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถเพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ยังไงก็รักกันไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่นิวจะรอเต๋ายังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลยไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอแต่ ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนูรอผมอีกสองปีนะครับผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า
ส้มตำร้านนี้นัวมากวันหลังเราไปกินอีกเนาะ
ได้เลยร้านนี้ถูกใจฉันมาก
มากเลยเหรอ
มาก
ฉันไปทำงานก่อนนะ
พี่คะแนะนำสีผมให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณน้องอยากได้เป็นตัวไหนคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณน้องสีนี้เหมาะกับคุณน้องมา
ขอโทษค่ะ
กมาก เอ้าลูกค้าคะ ลูกค้าเป็นไร ขาดไม่ได้เลยกาแฟเนี่ยอุ๊ยนั่นคุณมิทินชายหนุ่มที่ฉันหลงไหลสวัสดีค่ะคุณมิทิน
โอ้สวัสดีครับ
วันนี้อยากได้อะไรดีคะเดี๋ยวน้ำพริกแนะนำ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเรียกตัวเอง
คุณมิทินค่ะ ให้ดิฉันแนะนำได้นะคะ
ผมบอกว่าไม่เป็นไรครับ
ก็ฉันอยากแนะนำให้คุณนี้ค่ะ
คุณมิทีนคะคุณมิทีน
คุณมิทินค่ะคุณมิทินคุณมิทินค่ะ
น้ำยาบ้วนปากที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะพวกคุณพอลล่าที่มาช่วยชีวิตผม
นี่ค่ะ
อะน้ำยาม้วนปากไม้บาซินสูตรคูมิน
ให้ฉันเหรอคะ
ใช่ครับคนทำงานบริการต้องคุยกับลูกค้าครับเอาตัวนี้ไปใช้นะ
น้ำยาบ้วนปากไมบาซีนสูตรคูมิ้นช่วยลดกลิ่นปากปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่นไม่เผ็ดไม่แสบปาก
ขอบคุณนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ฉัน
ตอนนี้มีโปรหนึ่งแถมสองได้น้ำยาม้วนปากสองขวดและเม็ดองสิงหนึ่งซองผมให้คุณหมดเลยครับ
ขอบคุณนะคะคนอะไรทั้งหล่อทั้งใจดี
น้ำยาบ้วนปากไมบาซินมีอีกหลายสูตรให้เลือกสามารถเลือกซื้อตามสูตรที่ชอบได้เลย
เพราะกินปากเป็นเรื่องสำคัญนะ
ชวนเพื่อนไปเตะบอลดีกว่า มิทีน
มีตีนไม่อยู่เป็นมิยูได้ไหมครับ
เอ้ามิทีนไม่อยู่เหรองั้นมินยูไปเตะบอลกับเราได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมไปหยิบของเด็ดอย่างหนึ่งก่อน
ไป ไปครับมินยู มิทีนเฮ้ยมินยูฟอร์มนายระดับจังหวัดเลยว่ะมีเคล็ดลับไหม
นี่ไงของเด็ดระดับเมืองกาญ Garnier Men Acno Fight Gentle Cleanser เจลล้างหน้าสู้สิวแบบไม่ทำร้ายผิว
เอ้าเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็บทห่วงเลี่ยงสิวเลี่ยงผิวแพ้เหงื่อฝุ่นแดดอะไรก็ไม่กลัวหน้าแพ้หน้าพังซ้อมบอลได้แบบ ยังหล่อไงครับจุกู้ยาจี ใช้ต่อเนื่องสิวลดลงไม่ทำร้ายผิวแถมสภาพผิวไหนก็ใช้ได้
เฮ้ย หรือว่า มิจูก็คือมิทีน หรือว่า
มาเหมียวแกดูนี่สิ blush on ที่เข้ามาใหม่สีสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทำรีวิวหน้าเพจร้านดีไหม เจ๊จะได้เห็นว่าเราขยัน
อืม ก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จะสนใจไหม
สนสิ แกจำได้ไหมว่าเดือนนี้ใครขายดีสุดจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า
อืม งั้นก็ขอให้แกได้นะแบม
มะเมียวแบม อย่าลืมโพสต์สินค้าที่พวกหนูทำรีวิวลงก่อนเที่ยงนี้ด้วยนะ ถ้าใครทำดีเดี๋ยวเจ๊จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวฉันไปถ่ายไว้ตอนนี้เลยจะได้เสร็จไว
ได้เลย เดี๋ยวฉันไปถ่ายช่วย
แบม คลิปที่เราถ่ายตัดเสร็จแล้วนะ เที่ยงแล้วเราลงตอนนี้เลยละกันเนาะ
จัดไปเลยมะเหมียว
สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ blush on ที่คนรีวิวในเพจร้านอาณาช็อปคือสีอะไรคะ คนที่รีวิวพูดเก่งมาก
อ๋อเพจร้านเหรอคะนุกะมะ
หนูเองค่ะ
จริงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ พูดน่าฟังมาก ฉันเลยอยากมาซื้อ
แกทำไมแกบอกลูกค้าว่าคลิปนั้นแกทำคนเดียว ทั้งที่เราทำด้วยกันสองคน
ก็ฉันเป็นคนตัดคลิปและพูดเยอะกว่าเธอ ลูกค้าก็ชมฉันด้วย แกจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่ได้อยากได้คำชม ฉันแค่อยากให้แกเห็นว่าเราทำด้วยใจกันจริงๆ ไม่ใช่แย่งกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกมะเหมี่ยว ถ้าการที่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยนะ
เบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแก หล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
เออห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะ เลิกงานละ ขอสวยนิดนึงแล้วกัน เผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โห เลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกแก แกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แก พี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ย ไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
เย้ เรียนจบแล้วค่ะล่ะเย้
มิทีนเธอเป็นอะไร
เราคิดถึงพวกเธอไม่อยากเรียนจบเลย
ไม่เป็นไรนะมิทีนเดี๋ยวเราค่อยมานัดเจอกันก็ได้
ไปะเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกัน
ฉลองยี่ไหน
มาล่าทั่งไปเลย นี่ไงนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
หมาล่าทั่งร้านดังระดับตำนานเขามาเปิดที่บึงกาฬแล้วนะ ร้านอยู่แถวสี่แยกไฟแดง ตรงข้ามโทรคมนาคมแห่งชาติเยื้องๆโรงเรียนบึงกาฬเขาจะเป็นแบบตักเองขีดละ ยี่สิบเก้า บาท อยากกินอะไรเยอะแค่ไหนก็สามารถตักได้เลย วัตถุดิบมีให้เลือกเยอะมาก ที่สำคัญมีคุณภาพสะอาดสดใหม่ทุกอย่างเลย พวกเราก็ตักกันไปเยอะเลยค่ะ เพราะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น แล้วอีกอย่างเพิ่งเลิกเรียนก็เลยหิวมากหน่อย น้ำซุปของเขามีให้เลือกหลายแบบมาก พวกเราเลือกไม่ถูกเลย วันนี้ก็เลยจัดไปเลยจ้ะแปดน้ำซุปเบาๆ ไหนๆได้มาแล้วก็ต้องลองชิมให้หมด เขามีน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มสุกี้ถ้วยละ สิบ บาท ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องปรุงพริกหม่าล่า ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากจัดจ้านแค่ไหนก็จัดไปเลยค่ะ นี่สเต็ปการปรุงของพี่มิทีนบอกเลยว่าแซ่บมาก และนี่ก็เป็นน้ำซุปทั้ง แปด อย่างที่เราสั่งมา มีทั้งหม่าล่าเย็นตาโฟ หม่าล่าแห้ง หม่าล่านม หม่าล่าน้ำดำ แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง บรรยากาศในร้านสะอาดกว้างขวางมีแอร์เย็นสบาย ส่วนเรื่องวัตถุดิบและรสชาติไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลยค่ะ สิบ เต็ม สิบ เป็นร้านหม่าล่าที่จะต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ตอนหิวตักแบบไม่ลืมหูลืมตา เป็นไงล่ะ กินไม่หมดได้ห่อกลับบ้านเลยค่ะ ใครที่อยู่บึงกาฬแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมาก ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่ม มากันเยอะๆนะคะ
ไม่ต้องร้อง
เราไม่ได้ร้องเพราะคิดถึงพวกเธอ
แล้วร้องทำไม
เราร้องเพราะหมาล่าทั่งมันอร่อยมาก จุกกู้ยาจี้